ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับอ้วน ดั้มซิ่ง วันนี้เราก็มาทำท่อเสีย อยู่ที่ร้านช่าง วิทยาท่อเสีย ตัดครับไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วดังแรง เบื่อแล้วครับ ตัดครับ เราจะทำแบบซุ่มๆแล้ว เราจะทำแบบซุ่มๆ ซุ่มไปซุ่มมา เพราะว่าเนื่องจากท่อแตกครับรำคาญนะครับ ไม่อยากใช้ละ จะตัดทิ้งแล้ว พอแล้ว เราจะทำเสียงให้มันโตๆใหญ่ๆมันๆดีกว่า ก็ตัดทิ้งออกแล้ว จากวันนี้เราว่างครับลูกลังวิ่งเสร็จเมื่อวาน ยังไม่เสร็จหรอกแต่ต้องรอเจ้าของงานเขาโทรมาก่อน เจ้าของงานโทรมาเพราะว่ายังไม่รู้ว่าเขาจะเอาถึงไหน แต่ถามว่ามันยังไม่เสร็จหรอก เพราะว่ามันเหลือเยอะอยู่ ไอเวทบ่หายยังคำไปนะดำผมลงอยู่ดิ หาเหล็กค้ำมาก่อน เพราะว่าดำมันลง เราจะไปออกท้ายเราจะไม่ออกกันคัน ทางว่าเห็นนี่ คือว่าเห็นนี่ เราจะมาออกตรงท้ายนี่ ออกให้มันท้ายๆตรงนี้เลยอยู่ใต้ผ้าใบนี่เลย นี่ครับเดี๋ยวเราดูตอนต่อไป ตัดออกก่อนต้องตัดออกให้หมด ออกแล้วครับ โน่นปลายก็ไปอยู่โน่นแล้ว ปิดตำนาน ท่อแซดแล้ว เราจะเป็นท่อบูมแล้ว อีกสักหน่อยก็ท่อบูมก็จะปิดตำนานก็จะมาเป็นท่อปู ไม่รู้ว่าจะมีวาสนาได้ใส่คือเขาบ่ นี่นะมาหยัดด้วยซื้อนี่นะนี่นะ มาหอยต้องมองแตงแมงนี่นะมึงนี่นะพอได้ปู้ปู้นั่นแหละ ก็ไม่ได้อาบน้ำสักที ดำปื้ดปื้อ พักก็ใช้เหมือนเดิมยังเป็นพักหะเหมือนเดิม หามาปูเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือผมจะเดิน3 นิ้ว ผมจะไม่เดิน2 นิ้วครึ่งเหมือนเดิมจะเดินเป็น3 นิ้วออกไป ไม่รู้ว่าเสียงจะออกมาเป็นรูปแบบไหน มาแล้วเข้าสู่กระบวนการดัดครับ แป๊บมาถึงแล้วนั่งรอแป๊บ3 ชั่วโมงครับ ร้านส่งแป๊บไม่มาส่ง ร้านส่งแป๊บเพิ่งจะมาส่งครับ ไปดัดไปแล้ว นิ่มจัดครับ ท่าน เคยเฟื่องหลุดได้เสียไปแผ่นดัดได้ เฟื่องหลุดได้เสียป่ะ
ซื้อมา18 ปีแล้ว
ก็ซื้อมา18 ปีแล้ว จักหมื่นเหรอได้กี่
ผมไม่โมโหเราขอซื้อมือสอง ซื้อมือสอง18,000นะ
18,000บ่ครับเนี่ย
แต่ว่าเขาให้รถไอ้คันเดียวนึง
โอ้เขาเห็นรถได้กันเดียว บ่ลุงเขาเลยปล่อยเลย
เพราะว่ามัน คือ มันเป็นบริษัทไป บีเอ็มอยู่ตรงนั้น
โอ้
สร้างรถบีเอ็มหัวสัตว์ ทั้งรถเขาได้ขายใช่นี่
แปลงบริษัทแปลงก็
บริษัทบีเอ็ม
สร้างแปลงก็
สร้างเฮ็ดรถหัวสัตว์รถตรงนี้
โอ้
ขายใส่นี่
มันนี่ก็เลยขายอันนี้ใส่หนีบริษัทบีเอ็ม
ขายใส่นี่บริษัทนี้ ได้โชคดีไป18,000
เขาได้18,000 <laughs> แต่อันพวกนี้เคยแตกบ่นี่ครับพวกวงมันนี่
เคยแตกประตูมันสองหมื่นครึ่ง
เท่าไหร่ก็จักหมื่นก็10,000จิ
4,000 3,000กว่า
4,000 กว่า แป้งมันดัดเหล็กนานบ่อย
อยู่ที่หนู เราต้องเลย
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตอน เสร็จแล้วฟังเสียงท่อกันเลยตอนนี้ช่างก็ดัด พวกอุปกรณ์พวกนั้นก็ถอดออกหมดเรียบร้อยแล้ว ให้ช่างเขาทำงานนะ ก็อุปกรณ์ของเก่าถอดอยู่นี่ แล้วก็มีอันนึงขาดนี่นี่เลยสภาพนี้เลย โอเคครับ ครับผม ใส่ปลายแล้ว ไม่ได้อยู่นั่นนะ ไป3 นิ้วมาแล้ว ใส่ปลายมาออกตูด เปลี่ยนแหนบก็น่าจะไม่ติดครับ น่าจะ ก็เป็นเดิน3 นิ้วมาจากหม้อพัก มาออกท้ายเลย ไม่วนไม่อะไรเลย ไม่รู้จะเสียงจะออกมาเป็นแบบไหน จะดังบุ้มหรือจะดังแบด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  อ้าวฝนลงละ ฝนลงเริ่มเม็ดลงเม็ดละ เริ่มลงเม็ดแล้วครับผม จะได้วิ่งงานไหมเหรอ หม้อพักก็เป็นของพระเหมือนเดิม ใส่เสร็จเรียบร้อยไป โยกแล้วมั้ง แล้วก็เหลือนี่นิดนึง อุดท่อเลยครับ เราจะอุดเลย เพราะว่าท่อของเรามันสั้นอยู่แล้วเราต้องอุดเลย ร้อย รอให้มันเย็นแล้วเราฟังเสียงครับ ส่วนพวกนี้เราก็ จะขนกลับบ้านไปให้พ่อด่าอีก <laughs> โดนด่าตลอดครับทำท่อทีไรก็ใจมันรัก เรียบร้อย ปลายท่อก็พอดีครับ ไม่ล้น ฟังได้ไปเนี่ย ที่ ดังใหญ่ขนาด ออกวะ ไม่ออกนะ นั่นน่ะออกวะออกฮะ ออกข้างล่างดิวะเนี่ย ดับกันดิ <laughs> หูดีเลย ช่างได้ยินนะ เสียงนุ่มนี่แหละสไตล์เนี้ยชอบแล้ว ไม่เอาแล้วเสียงดังชอบเสียงนุ่มๆเนี่ยดีแล้ว หลังรถเลยแมนหมดเลย โยนกันเลย นั่นละ สองท่อนนั่นน่ะมันไม่ได้ขาดเลยนะหักให้มันขาดเลย ไม่ค่อยยกไง มันไปหัวหมองได้ยินเลย <laughs> ลูกเป็นผู้โยนผู้บอลเป็นผู้เตือนดิ โอเคครับเพื่อนๆก็ได้ยินเสียงเรียบร้อยแล้วคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับก็โอเคแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้จะจ่ายตังค์กลับบ้านแล้ว ช่างก็เชื่อมเสร็จพอดีแล้วครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมครับ